โอเคไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้ น้องติวจะมารีวิวสินค้า รถ การช่างครับ
โอเคครับ
อันที่หนึ่งก็เป็น
ไหนหยิบไปดูนี่ครับมียังไงครับ
แมคโครแบบนี้ เป็นแบบนี้
ไหนครับอุ้ย
แล้วก็มีแบบนี้
อืมโอเคเอาไปดูต่อมีอะไรอีกครับน่าสนใจ
แล้วก็ มีแบบนี้ แล้วก็มีแบบรถปูน
รถดำ รถโม้ปูน
<coughs> แล้วก็ข้างล่างก็มีรถโม่ปูน
รถโม้ปูน
แบบไซส์จัมโบ้แล้วก็มีอันนี้จัมโบ้
โอ้จัมโบ้ โอเค
อันนี้ก็เป็นรถปูนเหมือนอันนี้
นั่นแหละรถปูนรถปูนเป็นสีสี
ใช่
โอเคครับ
อันนี้ก็เป็นรถดำ
รถดำ
แบบสีเขียว
สีเขียว โอเคมีอะไรน่าสนใจอีก
แต่ข้างในนี่อันนี้ที่มากเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบใหญ่มาก
อ๋อนี่รถใหญ่เลยครับ
แล้วก็มีแบบเป็นแมคโคร
โอ้ อ๋อแมคโครแมคโครยักษ์
รถ อันนี้ก็เป็นแบบดำรถดำ
เอาครับรถดำ
อันนี้ก็รถดำ เอ้ยทำไร
นี่ก็เป็นรถ
นะ
สไลด์รถสไลด์
มอเตอร์ไซค์ไม่มี มาเลย
มีอะไรรถ โอ้รถตำรวจรถตำรวจเปิดอันนี้ใช่ไหมติว
เปิด ประตู
เล่นโอ้รถเพียบเลย
ตามมา เดี๋ยวพาไปหามอเตอร์ไซค์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เดี๋ยวพาไปหามอเตอร์
รถกิ้ง
ไซค์
พี่ติวพี่ติวมาดูดิรถดับเพลิงชุดรถดับเพลิงตรงไหนนะหาต้องตามรถดับเพลิงตรงไหนนะ
ตรงนี้
นี่เซ็ตรถดับเพลิงไหนใครชอบอะไรมากที่สุดอะ
ไม่ต้อง มาหนูชอบรถเมล์
ไปไหนครับไปดูอะไรครับ ช่องนี้เหรอ มาดูช่องนี้มีอะไร โอ้มีหุ่นยนต์พี่ติว
นี่
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ โอ้หุ่นยนต์เพียบเลย
หุ่นยนต์ไหม
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์
อันนี้ก็เป็นดาบ
โอ้เป็นชุดดาบ
ดาบ ชุดดาบ อันนี้ก็เป็นลูกโป่งน้ำ
บอง
อันนี้จะมาดูเพราะโซนผู้หญิง อันนี้ก็เป็นโซนกีฬา โซนครัว
นั่นกีฬานี่สำหรับเบบีนะเบบี
โซน
แต่ ของเล่นผู้หญิงเสียให้เราไปไหม นี่ไงเราซื้อกล่องแบบนี้ไม่ไปขายอ่ะ
อั นนี้ก็เป็นโซนแบบทำอาหาร
ทำกับข้าวใช่ไหมครับ นี่บาร์บี้บาร์บี้โซนบาร์บี้ครับ
อันนี้ก็เป็นดูดฝุ่น อันนี้ก็เป็นแนวแบบคุณหมอ
ใช่
อันนี้ก็เป็นโซน
เดี๋ยว
เลโก้
<laughs> โซนเป็ด โซนเป็ดว่ายน้ำ นี่ครับโซนเป็ดว่ายน้ำไดโนเสาร์ <laughs> โอเคตัดสินใจไม่ถูกเลยเยอะจังอ่ะโอเคบ๊ายบายเอาไปหาตังค์ก่อนนะเพราะว่าของเยอะจังแต่ไม่มีตังค์
บ๊ายบาย วู้